สวัสดีค่ะฉันซือหลุหมูเป็นพนักงานอยู่บริษัทนี้ค่ะ Can you speak English? I mean English ตอบไม่ได้แล้วสิสงสัยคุณจะพูดได้แต่ภาษาบ้านเกิดจริงเหรอครับคุณพ่อคุณพ่อไม่ได้อำผมเล่นใช่ไหมครับครับครับคุณพ่อคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงพักผ่อนให้แข็งแรงก่อนเดี๋ยวทางทีุ่ณจัดก,การเอง ครับแค่นี้นะครับคุณพ,พอ่อครับสวัสดีครับได้ทำธุรกิจร้อยล้านกับชาวต่างชาติจะไหวไหมเนี่ยเรามิ่งไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอยู่ด้วยทำไงดีเนี่ยโชคหล่นทับใจแล้ววาเลยเอ้ย ไปอัพสก,กิลภาษาเพิ่มมูลค่าให้เองดีกว่าว่าอันยอดอันนี้มันถือเล้วมันบอกเป็นอย่างมันคือแปลกๆว่ะ ว้าว้านี่งิ่งยิบวนี่ว้าโอ๊ยอะไรในลูกหมูเลิกพูดภาษาบ้านเกิดเธอสักทีได้ไหมฉันกำลังใช้สมาธิท่ทองจำคำศัพท์อยู่ขอโทษขอยค่สิท้าว่าฉันไม่อนุญาตให้ถาม You know I am currently practicing English ฟังไม่ออกก็สมควรแล้วแหละ รุ่งนี้ได้เหรอครับทําไมมาถึงกระทนหันแบบนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ถ้วควาคคมพีเตอร์ไม่โอเคแค้เซ์มาก่อก็ขได้นะครับไม่เป็นไรขอบคุณมากเดีย๋ยวผมหาทางแก้ไขเองครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ นี่ของเธอเหรอใช่ค่ะคุณปีเตอร์วายชอบภาษาอังกฤษเป็นชีวิตจิตใจเลยค่ะตื่นก็ Speak English ก่อนนอนก็ Speak English บางครั้งยังละเมอเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะคุณปีเตอร์คุณปีเตอร์มีอะไรหรือเปล่าคะมีวาฉันมีเรื่องให้เธอช่วยเธอสนใจช่วยฉันไหม สนใจค่ะถ้าคุณปีเตอร์ต้องการความช่วยเหลือวาก็ยินดีช่วยค่ะมาครับยวมาคุยารายละเอียดกันค่ะวาทำได้แน่นอนค่ะคุณปีเตอร์แต่ว่าถ้าจะให้วาทำให้ฟรีๆมันก็คงจะไม่ได้นะคะเธออยากได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ละวะ ว่าขอไม่มากหรอกคะ่ะก็แค่สิบล้านสิบล้านมันเยอะมากเลยนะวาฉันให้เธอเยอะขนาดนั้นไม่ได้หรอกแต่งานคุณปีเตอร์มีมูลค่ามากกว่าร้อยล้านเลยนะคะถ้าคุณปีเตอร์อยากได้งานจริงๆคุณปีเตอร์ก็ต้องลงทุนค่คะคิดดีๆนะคะ จ้าแม่เดินดหนีนโอนแห้แม่ไปสองท่าเลยเดอ้อพอดีวันนู่ได้อที่แม่เก็บไว้ให้น้องเรียนเดอ้อนู่หูว่าว้เรียนนี่ม่ต้องใส่เงินหลายจ้าแม่รู้สึกนเวลาพักแล้วสันซาี้ก็เดอ้อจ้าลูกหมูอยู่นี่นี่เองฉันมีอะไรจะมาอวด เธอรู้ไหมว่าคุณปีเตอร์มอบหมายงานใหญ่ให้ฉันด้วยนะงานเอียงก็ไม่บอกรอดูเองจ้า <c oughs> <c oughs> เอาฮัลโหลค่ะคุณปีเตอร์ฮะให้ไปพบเดี๋ยวนี้ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ สิไฮฉันเห็นอีอย่างนะคะก็อย่างที่บอกนั่นแหละฉันอยากให้เธอช่วยฉันหน่อยก็เรื่องนี้คอยว่ามันโม่นาใดเด้อค่ะคอยบ่มั่นใจว่าขคอยสิเธ็์ใดบออย่าทิท่มเทตัดสินตัวเองแล้วก็ปิดกั้นความสามารถซะก่อนสิฉันก็ไม่ค่อยเก่งเธอก็ไม่ค่อยเก่งแต่เราสามารถเรียนรู้ไปด้วยกันได้มันจะใดอีหลีตีคะ่ะคุณปีเตอร์เชื่อมันในตัวเองเข้าไว้ ฉันเชื่อว่าเราทำได้ความพยายามไม่พอยศใครแน่นอนก็ได้ค่ะลองบังสักเถือก็ได้ค่ะซาติซอยคุณเองขอบคุณมากนะลูกหมู Hello I'm Oily Sorry to keep you waiting เอ่อ ปีเตอร์นะคุณปีเตอร์ถ้าช่วดงานนี้ขึ้นมาจะจุกหัวร้อ้ฟันล่วงไม่เลือกฉันแต่ดันเปนเรื่องนีลืกผู้สงสัยแค่จะบ้าไปแล้ว excuse me I'm uh, i m a l l y I'm here for the business talk with a l k a d Company Hi my name is Warin Nice to meet you Nice to meet you Can I ask you something? Who can I meet for the business talk today? <laughs> oh, yeah! Today, night, weather. Yeah. <laughs> what? What did you say? Uh. เอี่ยงวะลูกหมู w o u l d l i k e t o talk with you yes what you wanna say go ahead I really want to talk with you too why don't you talk with me I'm talking with you right now ีพูดไปสิลูกหมูลูกค้า VIP ของคุณปีเตอร์เลยนะ เออสวัสดีค่ะฉันสือหลุหมูเป็นพนักงานอยู่บริษัทนี้ค่ะ I'm sorry, what did you say? i t you can't speak English.

ตอบเขาไป่สิลูกหมูตอบไม่ได้แล้วสิสงสัยคุณจะพูดได้แต่ภาษาบ้านเกิดแอมกำลังจะ explore n o นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนะี่ยว่าทำไมถึงปล่อยให้คุณออยลีกก่กดได้ถึงขนาดนี้เธอสื่อสารได้ แทนที่เธอจะช่วยลูกหมูไม่ใช่ความผิดวาสักหน่อยนี่คะคุณปีเตอร์เลือกอย่ายลูกหมูไม่เลือกว่าก็สมควรแล้วล่วคะค่ะที่ต้องอับอายแบบนี้เป็นไงล่ะคะธุรกิจพันล้านทํากับชาวต่างชาติแต่ดันให้สาววันนอกมาคุยผลมันก็คงออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะคะ it's not going to be like that i'm very sorry for not replying you a moment ago i was so nervous sorry about that that's okay i don't mind i totally understand thank you let's catch up in the meeting room okay <laughs> ต้องชัดเจนด้วยนะคะคุณว่าได้คุณะเม็นตังสัตว์ที่คุณปีเตอร์บอกสีคะไม่ต้องแปลกใจไปหรอกทุกผู้นี่คือพี่ออยดนพีฉันเองส่วนลูกค้าตัวจริงจะมาถึงช่วงเย็นไม่ต้องเครียดนะปีเตอร์พี่เข้าใจพนักงานของเธอเขคงจะร้อนเงินถึงได้โลภขนาดนั้นผมผิดหวังมากเลยครับพี่ออย ไม่รู้ว่าจะมีพนักง,งานที่จริงใจและหวังดีกับบริษัทจริงๆไหมงั้นเธอก็ใช้โอกาสนี้ในการพิสูจน์คนดูสิถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวพี่จะช่วยเธอเอง ก็สิวาเธอเก่งมากนะลูกหมูแต่ว่าทำไม่ได้ไงอ๋อรูไปฝึกมากค่ะเห็นว่างานนี่มันสำคัญกับบริษัทขอบใจมากนะลูกหมูผมขอบใจจริงีเดี๋ยวถ้าลูกค้ามา,าเดเตรียมต้อนรับไปเลยนะค่ะคุณปีเตอร์คุณปีเตอร์คะคือว่าวา ยดน่าคิดชอบที่อนนี่บอลูกหมูคะ่ะเดือนนี้เตรียมรับโบนัสก้อนโตไวาได้เลยนะฉันเตรียมไว้ให้แล้วขอบคุณหลายๆค่ะพูดปีเตอร์สิบเงินทรงไปให้แม่แล้วยินดีด้วยนะคะคนมีความสามารถแบบคุณคุกควรกับสิ่งดีด้งแล้วค่ะส่วนคุณคุณวาผมจะส่งคุณไปสาขายหญ่เพื่อปรับปรงตัวแต่ถ้ามันปรับไม่ได้ ผมว่าคงต้องเอาคุณออก oh, ไม่น่าเลยวะ้ามไม่ทำเป็นวดเก่งก็คงผมไม่โด,ดแนแบบนี้ I will cherish something. Success doesn't come by accident. แค่เธอในยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้หิดไปไกล แค่มองดูเธอหรือยิ้มก็คงจะทําไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทําไม่ได้หรอกเพราะเธอ่ารักขนาดนั้นเหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝันอยากเข้าไปทักดิ